ดูประเด็นที่กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาจากการให้สัมภาษณ์ของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลวันนี้ไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารประจำศูนย์ความร่วมมือระดับภูมิภาคกรุงเทพก็ไปพูดคุยกันระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับสำนักงานตำรวจสหพันธ์ออสเตรเลียแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมประชุมด้วยจุดหนึ่งที่น่าคิดก็คือเรื่องที่ไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับกลุ่ม
ค่ะ
IS นี่แหละครับหลังจากการประชุมพลตำรวจเอกศิวราบอกว่าตำรวจออสเตรเลียประเมินสถานการณ์การก่อการร้ายคุณสุชาดา
ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีคนไทยไปเกี่ยวกับกลุ่มก่อการร้าย IS ผ่านทาง Facebook นอกจากนี้ website ของกลุ่ม IS มีคนไทยเข้าไปใน website นับเป็นจำนวนครั้งเนี่ยถึง 100,000 ครั้งและมากกว่าด้วยนะครับรอบ1ปีที่ผ่านมาเท่านั้นนอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มที่สนับสนุนแนวคิดการเดินทางไปซีเรียการให้เงินสนับสนุนกับคนกลุ่มนี้
ค่ะตัวเลข 100,000 นี่ดูแล้วไม่น้อยนะคะคุณมนชัยเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีประเด็นเรื่องที่เครือข่ายของ
ครับ
IS เริ่มขยายอิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วพลตำรวจเอกศิวราบอกว่าขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการคัดกรอง username เบื้องต้นพอจะแบ่งได้ออกเป็น 6 กลุ่มค่ะแล้วก็พอจะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนบ้างจึงได้กำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลแล้วนะคะอย่างกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจชายแดนภาคใต้และกองบัญชาการตำรวจสันติบาลค่ะ
ครับ
ส่วนจำนวนคนไทยที่เข้าไปเกี่ยวข้องจะมีกี่คนนั้นพลตำรวจเอกศิวราบอกว่ายังบอกไม่ได้ชัดเจนค่ะเนื่องจากในวันนี้เป็นการประชุมรอบแรกเดี๋ยวคงจะมีการแจ้งข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งตัวเลขที่ออกมาหรือว่าข่าวที่ออกมานี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีการก่อเหตุรุนแรงขึ้นค่ะแต่เป็นเพียงการเชื่อมโยงทางข้อมูล Facebook ที่ได้ประสานข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีกลุ่มที่มีแนวคิดสนับสนุนเท่านั้นทางการออสเตรเลียเขาก็เลยแจ้งมาเพื่อให้ทางการไทยเตรียมรับมือแล้วก็เฝ้าระวังเป็นพิเศษหลังจากนี้คงจะรายงานผลการประชุมให้นายกรัฐมนตรีรับทราบต่อไปค่ะ
ครับ ครับส่วนนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของตำรวจออสเตรเลียนะครับเน้นย้ำเป็นข้อมูลของต่างชาติที่เอามาตรวจสอบแล้วเดี๋ยวก็จะต้องป้องกันแล้วก็ไปจับกุมคนที่กระทำความผิดสิ่งนี้มีผลกระทบไปทั่วทุกประเทศของโลกแหละครับตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงก็รับผิดชอบแล้วก็เข้าไปตรวจสอบอยู่ครับ
เรื่องกรณีตำรวจออสเตรเลียให้ข้อมูลก็เป็นข้อมูลจากตำรวจออสเตรเลีย ก็เราก็ตรวจสอบเราก็เตรียมการป้องกันเตรียมการจับกุมอะไรต่างๆแล้วแต่มันเป็นผลกระทบทั้งคนทั้งโลกอ่ะทุกประเทศก็มีปัญหานี้หมดอ่ะนะเพราะฉะนั้นเราก็ให้เป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงเขาดำเนินการนะครับ
ครับแต่ทางการก็เน้นย้ำนะครับว่าสำหรับกลุ่ม user ต่างๆที่ไปเกี่ยวข้องในโลกออนไลน์หรือให้การสนับสนุนที่เป็นคนไทยไม่ได้บอกจำนวนว่ามีเท่าไหร่แต่แบ่งเป็น 6 กลุ่ม
ค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกฝ่ายความมั่นคงบอกว่าเรื่องนี้เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างตำรวจออสเตรเลียกับทางการของไทยที่พบว่าคนไทยไปติดตามเครือข่ายของกลุ่ม IS แต่ถ้าไปดูในเชิงลึกก็ยังไม่ทราบการเชื่อมโยงข้อมูลที่ชัดเจนแต่ก็พอจะทราบประเด็นนี้มาบ้างนะครับก็เลยให้ทางสันติบาลให้ทางตม.เพิ่มความระมัดระวังทุกประเทศก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้วครับในกลุ่มอาเซียนตอนนี้ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันอยู่เพราะว่ากลุ่ม IS ก็จะมีประเด็นเกี่ยวข้องโดยที่อ้างเรื่องศาสนามาด้วย
ค่ะ
ส่วนที่บอกคนไทยได้เงินสนับสนุนได้ให้การสนับสนุนเงินทองกับกลุ่ม IS หรือไม่รองนายกฝ่ายความมั่นคงบอกว่าคนไทยเข้าติดตามทางโซเชียลมีเดียแต่ว่ายังไม่ได้มีข้อมูลมารองรับเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนข้อมูลทางการสนับสนุนทางการเงินกับกลุ่ม IS ครับ